พ่อสวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่เป็นการแข่งขัน หญิงคู่รุ่นอายุต่ำกว่า 11 ปีนะครับ ตอนนี้คะแนนอยู่ที่ 3-1 2-3 นะครับ เสื้อสีเหลืองชุดสีเหลืองได้3นะครับ ชุดสีฟ้าได้2นะครับ 4-2 ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามเซ็นทรัลพลาซ่านะครับ โคราช เป็นรายการโตโยต้า ยูธ ซีรีส์ชิงแชมป์แห่งประเทศไทยนะครับ เป็นการแข่งขันระหว่างน้องฟานฟานกับน้องแฟรี่นะครับ เสื้อเหลืองจากสโมสรบ้านทองหยอด พบกับ น้องเสื้อสีฟ้านะครับ จากสโมสร SCNX นะครับ คะแนนอยู่ที่7-2นะครับ นี่เซตเป็นเซตที่1นะครับ รอบนี้จะเป็นรอบแบ่งกลุ่มนะครับมีทั้งหมด4ทีมนะครับจะพบกันหมด ตอนนี้จะเป็น รอบที่2ของน้องฟันฟานกับน้องแฟรี่นะครับ ในหญิงคู่รุ่นอายุต่ำกว่า11ปี ก็ แต่ละทีมก็จะแข่งทั้งหมด3รอบนะครับ เพราะว่ามี4ทีมแล้วก็แต่ละทีมพบกันหมดนะครับ เสร็จแล้วก็จะเอาอันดับที่1ที่2เข้ารอบ8นะครับเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศนะครับ สำหรับวันนี้น้องฟันฟานนะครับเสื้อเหลืองจากสโมสรบ้านทองหยอดก็แข่ง หญิงเดี่ยวไปแล้วนะครับเมื่อช่วงเช้าชนะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เป็น ที่เป็นอันดับ1ของสายนะครับของกลุ่ม B นะครับ ส่วนหญิงคู่ นี่จะยังเหลืออีก1รอบนะครับแต่ว่าจะแข่งพรุ่งนี้วันนี้ก็ แข่งแมตช์นี้สุดท้ายนะครับแล้วก็กลับไปพักนะครับพรุ่งนี้ก็มาแข่งหญิงคู่ต่อนะครับแล้วก็ มาดูคะแนน อันดับของกลุ่มครับของตารางนะครับ ตอนนี้คะแนนอยู่ที่11-4นะครับ
ไอ้แต้มไก่ที่ตาย ทุกพื้นแน่ แค้นใจ
11-4ลูกนี้โดนหลอกหยอดหน้านะครับเป็น12-4นะครับ ฝ่ายเสื้อเหลืองได้12เสื้อฟ้าได้4น้องแฟรี่จะเป็นผู้เสิร์ฟนะครับ
โอ้โห
5-12 นะครับ น้องเสื้อสีฟ้าตามขึ้นมา1แต้มนะครับ ตอนนี้เราอยู่สนามเซ็นทรัลพลาซ่าโคราชนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันที่2ของรายการแข่งขันนะครับ ซึ่งจะมีจนถึงวันที่13นะครับ วันที่13จะเป็นรอบชิงชนะเลิศนะครับ หลังจากที่ เสร็จจากรอบแบ่งกลุ่มแล้วนะครับ คะแนนอยู่ที่14-5นะครับ น้องฟานฟานจะเป็นผู้เสิร์ฟนะครับ 15-5 น้องฟานเสิร์ฟต่อนะครับ เสื้อเหลืองน้องฟานฟาน คนตัวสูงนะครับ แล้วก็น้องแฟรี่นะครับ คนตัวที่เตี้ยกว่านิดนึงนะครับ จากสโมสรบ้านทองหยอดนะครับ ทั้งคู่ก็เป็นคู่หูกันนะ ก็คือเป็นคู่ประจำกันนะครับ ยกเว้นถ้ารายการไหนคนดึงคนใดไม่ได้ไปก็ต้องหาคู่จากทีมอื่น ลูกนี้ แฟรี่หยอดพลาดครับ หยอดไม่ข้ามเน็ตนะครับ เสียแต้มนะครับ น้องตัวเล็กจะเสิร์ฟให้น้องฟานฟานนะครับ น้องฟานวางลูก แล้วก็แบ็คลงไปนะ16-7นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมกีฬาเยาวชนไทยแบดมินตันนะครับ คุณประยูนบอกว่าสู้ๆน้องฟานฟานกดให้แล้วไปหาชีก่อนนะเจ้าครับครับ ขอบคุณมากนะครับที่แวะเข้ามากดให้นะครับ สวัสดีค่ะแอดใหม่คนโคราชค่ะเอาใจช่วย ทั้งฝั่ง ทั้งสองฝั่งนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ลูกนี้ แฟรี่หยอดไม่ข้ามเน็ตนะครับ เสียแต้มนะครับ เซตนี้เป็นเซตที่1นะครับ แฟรี่เป็นฝ่ายรับนะครับ คะแนนอยู่ที่8-19นะ19-9 เมื่อสักครู่18-9นะครับ ตอนนี้เป็น19-9 ลูกนี้ออกครับเป็น10-19ครับ โอ้ ลูกนี้เกี่ยวไม่ถึงนะครับเสียแต้มไปครับ คะแนนเป็น20-10ฝ่ายสีเหลืองขึ้น game point แล้วนะครับ ลูกนี้เกี่ยวไม่ถึงนะครับเสียแต้มนะเป็น21-10จบเซตที่1นะครับเดี๋ยว อันนี้ก็อยู่ครึ่ง ช่วงพักครึ่งนะครับพักครึ่งของเซตแรกนะครับ ก่อนที่จะทำการแข่งกันต่อในเซตที่2นะครับ น้องฟานฟานกับน้องแฟรี่อยู่สโมสรบ้านทองหยอดนะครับใส่เสื้อสีเหลือง ทั้งคู่เป็น คู่กันนะครับเป็นคู่ที่ตีหญิงคู่รุ่นอายุต่ำกว่า11ปีในปีนี้นะครับ สำหรับปีหน้าก็จะต้อง ขยับขึ้นไปเล่น หญิงคู่รุ่นอายุต่ำกว่า13ปีแล้วนะครับ พออายุ11ขวบก็ต้องไปเล่น U13 นะครับ เซตที่2นะครับ 1-0 นะครับฝ่ายสีฟ้าได้แต้มไปก่อนนะครับ อันนี้น้องฟานฟานกับน้องแฟรี่จะย้ายมาอยู่ฝั่งใกล้กล้องนะครับเสื้อสีเหลืองจากสโมสรบ้านทองหยอด โอ้ลูกนี้น้องฟานแบ็กลงไปนะครับ คะแนนตามขึ้นมาเป็น1เท่ากันนะครับ น้องแฟรี่จะเป็นผู้เสิร์ฟ
สนามที่ 6 ชายคู่รุ่นอายุต่ำกว่า 11 ปีกรุ๊ปเอ
น้ องแฟรี่ตบลงไปครับ
ธนัทเดช กิมาลัยจากยูนิตี้แอนด์ลวิง
ได้คะแนนตาม ได้คะแนนนำ 1แต้มแล้วนะเป็น 2-1
และพีรวิทย์แคนจา จากเมทาดอร์ กับธเนศ ตันติสดาภรณ์ และนิเวศ ตันติสดาภรณ์ จากเอส29 กรรมการผู้ตัดสิน คุณสุวิจักขณ์ สอนชัย
น้องเฟรรี่เกี่ยวลงข้างหน้าครับเป็น3-1นะครับ น้องแฟรี่จะเป็นผู้เสิร์ฟ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามเซ็นทรัลพลาซ่าโคราชนะครับ วันนี้จะเป็นวันที่2ของ รายการแข่งขันนะครับ รายการ Toyota Youth Super Series นะครับ 2020 เยาวชนชิงแชมป์แห่งประเทศไทยนะครับ จัดโดยสมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทย ลูกนี้ น้องฟานกับน้องแฟรี่ได้แต้มนะครับ เป็น 5-1 คะแนนเป็น 6-1 แล้วนะครับ ไม่กี่ ดีน่า7-1 น้องฟานฟานกับน้องแฟรี่ตอนนี้คะแนนนำอยู่ 8-1 นะครับ น้องเสื้อฟ้าได้1 เสื้อสีเหลืองได้8นะครับ คุณกัญญารัตน์สิริบอกว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีที่เข้ามารับชม กีฬาแบดมินตันของเยาวชนไทยนะครับ ที่ตอนนี้เราอยู่ที่สนามเซ็นทรัลพลาซ่าโคราชนะครับ วันนี้เป็นวันที่2ของการแข่งขันนะครับ ซึ่งการแข่งขันจะมีทั้งหมดจนถึงวันที่ 13 นะครับ เป็นรอบชิงชนะเลิศวันสุดท้ายนะครับ แล้วก็รับมอบถ้วยรางวัล ฟานฟานสู้ๆค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับกำลังใจของน้องๆนะครับ ของน้องๆนักกีฬาแบดมินตันนะครับ ซึ่งเป็นเยาวชนไทยนะครับ อนาคตก็อาจจะเป็นทีมชาติออกไปแข่งขันกับประเทศอื่นๆได้นะครับ ลูกนี้น้องสีฟ้า ตีลูกออกนอกสนามนะครับ เสียแต้ม
สนามที่ 7 ชายคู่รุ่นอายุต่ำกว่า 11ปีกรุ๊ป
อันนี้จะเป็นรายการจัดโดยสมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทยนะครับ
A สุภมนจารุเวชตระกูลจากบีวินชลบุรี
โดย คุณหญิงปัทมานะครับ เป็นนายกสมาคมแบดมินตัน
และวรไพบูลย์อุดมสิทธิกุลจากจัมโบ้
แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ
KPP แบดมินตัน
รายการที่แข่งขันนี้ก็จะ
กับปรีจินันเดช
เป็นคะแนนเก็บของนักกีฬานะครับ
จากยูนิแมค
เพื่อจัด
และโจทวินันจาก CR แบดมินตัน
อันดับมือวางของประเทศไทยนะครับ
กรรมการผู้ตัดสินคุณพิสิทธิ์อมรฤทัย
เพราะฉะนั้นการแข่งขันทุกแมตช์ก็จะมีความสำคัญต่อนักกีฬานะครับ เพื่ออันดับที่ดีของนักกีฬาเอง โอ้ลูกนี้โดนตบลงไปนะครับสวยงาม คะแนนตามขึ้นมาเป็น3-11นะครับ ลูกนี้ฟานตีออกไปครับ ตามขึ้นมาอีก1คะแนนนะครับเป็น4-11ลูกนี้แฟรี่ตบลงไปนะครับ12-4นะครับ น้องแฟรี่จะเป็นผู้เสิร์ฟนะครับ น้องแฟรี่เสื้อเหลืองคนหน้านะครับน้องฟานฟานเสื้อเหลืองคนหลังนะครับ
ก็เหลือตัวก็เหลือเรียกไป
13-4เซตนี้จะเป็นเซตที่2นะครับเป็นเซตสุดท้ายนะครับถ้าสมมุติว่า น้องเสื้อเหลืองชนะก็จบนะครับ ลูกนี้แฟรี่ตบลงไปนะครับ14-4นะครับ
ก็นี่ไงคุยแล้วให้ลดน้ำหนักเนี่ยให้ลดน้ำหนักได้ โอ้โหไม่มีปัญหาหรอก เออ แล้วก็พยายามจะลดอยู่แต่ลดได้2 วัน
15-4
เอาละ อารมณ์ร้อน แต่ได้แล้วแต่รอดูก่อน โอ้โห ตอนนี้ ตีโป่ง ตีโป่ง
ลูกนี้แฟรี่ตวัดออกครับแรงครับออกเส้นหลังไปนะครับ เสียแต้มนะครับ น้องเสื้อฟ้าเมื่อสักครู่ได้แต้มไปนะครับ
ตีคู่ตีแบบ
คะแนนตอนนี้น้องเสื้อเหลืองอยู่ที่16นะครับน้องเสื้อฟ้าอยู่ที่5นะครับ16-5เซตนี้เป็นเซตที่2นะครับเซต สุดท้ายนะครับ
เรียน
ถ้าเสมอกันก็ไม่มีต่อเซตที่3นะครับเพราะว่าเป็นรอบเก็บคะแนนนะครับรอบแบ่งกลุ่ม
โต้
เสมอกันก็แบ่งกันไปคนละ1คะแนนนะ โอ้โหลูกนี้แฟรี่ตีไม่ถึงนะครับลูกสูงโด่งข้ามหัว ลงเส้นนะครับ
เยอะกว่าที่เป็น
6-16
ได้
น้องฟาน 17-6 ลูกเมื่อสักครู่น้องฟานฉวยโอกาสเล่นเร็วนะครับตีเข้ามุมนะครับลูกลงเส้น น้องเฟอรี่เสิร์ฟนะครับ ลูกนี้สะบัดออกข้างสนามนะครับเสียแต้มนะครับ น้องเสื้อเหลืองได้แต้มนะครับเป็น 18-6 นะครับ น้องแฟรี่เสิร์ฟต่อนะครับ โอ้ลูกนี้ไม่ข้ามเน็ตนะครับน้องเสื้อฟ้าตีติดเน็ตนะครับเป็น 19-6 นะครับ น้องเฟรรี่ได้เสิร์ฟต่อนะครับ ลูกนี้ออกเส้นข้างอยู่นะครับเป็น 20-6 นะครับ ขึ้น match point นะครับตอนนี้ลูกท้ายนะครับ 20-6
ลูกปีเตอร์ตีแล้ว
ลูกนี้โดนตบลงไปครับ
แต่ที่ที่บอกว่า ตี
จบเกมที่2นะครับแล้วก็ชนะไปใน สกอร์ 21-7 นะครับน้องฟานฟานกับน้องแฟรี่นะครับ
เดี๋ยววันนี้จะส่งรูปให้ฟานฟานพ่อ
ครับ
เดี๋ยวนี้จะส่งรูปให้ครับเมื่อวานมีถ่ายไว้อยู่เลย
ได้ครับได้
ทยอยส่งหลายคนไง
สนามที่
อ๋อ
5 ชายคู่รุ่นอายุต่ำกว่า
เดี๋ยวส่งทั้งวันนี้กับเมื่อวานให้เลยครับ
ครับครับขอบคุณมากครับ
11 ปีกลุ่มบี
ตีอย่างเงี้ยมีความสุขดียิ้มไป
นวพลมุกดารัศมี
<laughs>
และณัฐกรสำราญจากทีไทยแลนด์ กับกันตพลศรีสละ และกุณธารินสมภาจากโกแร็กเก็ต กรรมการผู้ตัดสิน
ครับก็จบลงไปแล้วนะ
คุณชนะศักดิ์ ทาประจิต
เออก็เจอคนเบาเขาก็ไม่ซีเรียสเท่าไหร่ เออ นี่ก็ถ่ายรูปหมู่นะครับ
สนามที่
อันนี้เกมจบแล้วนะครับก็
8 ชายคู่รุ่นอายุต่ำกว่า 11 ปีกรุ๊ปบี
ผู้ปกครองก็ขอถ่ายรูป
ปรวีจารุจินดาและธนเศรษฐ์สวัสดิ์กิจธำรงจาก
เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ
S29 กับธนวัฒน์อู่ทองทรัพย์ จากฟีโนมินอลแบดมินตัน กับพัชระเพชรตระกูลชาติจากกิฟต์แบดมินตันคลับ
เดี๋ยวสำหรับไลฟ์นี้ก็ขอลงก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับที่เข้ามารับชมนะครับ
กรรมการผู้ตัดสินคุณชวลิตชายแก้ว
ท่านผู้ชมทั้ง11ท่านนะครับ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ถึงจะมีแมตช์แข่งขันต่อนะครับเพราะว่าวันนี้ของฟานฟานก็จบแล้วนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับที่ติดตามช่องไอกาอิชาแนลนะครับแล้วก็ช่อง โคตรดีช่องชิตไอกาอิกกอกแล้วก็ช่องช่างไทยไอกาอินะครับ สำหรับไลน์นี้ขอกลับลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ